สวัสดีค่ะ
1.5 million, nice 3, 4 bedroom house.
จาก Alexander Farm นะคะ
One
วันนี้
is about 2.1 million, got a swimming pool.
เรามา ดูเยี่ยมริมโขงนะคะ
This was some
มาดูต้นอะโวคาโด
estate agent
พันธุ์ฟอเต้นะคะ
Yeah, dot,
ที่ปลูกไว้
dot, dot property or dit, dit or dot.
ตอนนั้นนะคะ ช่วงนี้กำลังออกดอกค่ะ ต้นฟอเต้นะคะ
Yeah, but prices is fucking
แล้วก็จะพาไปเยี่ยมชมรอบๆร้านกาแฟที่เราทำแล้วก็บ้านของอเล็กซานเดอร์ค่ะ
Hello.
เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยนะคะ
This your wife?
ตามมาเลยค่ะ โอเคนะคะ
Oh.
Well, we're about 2 or 3 stories down on the other side.
พันธุ์ฟอเต้นะคะ สูงประมาณ2 เมตรนะคะ ที่ริมโขงค่ะ
It's the only three-story building.
ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ เตรียมเก็บผลผลิตเลยนะคะ มาอัปเดตพันธุ์ฟอเต้ให้ดูค่ะ แต่กิ่งก้านสาขาดีมากเลยนะคะ ไม่มีแมลงมากัดกินเลยนะคะ ไม่มีเลย แล้วก็มีดอกนะคะ
It's like kind of
ดอกเต็มอยู่ค่ะ
No, it's
สมบูรณ์มากเลยนะคะ
You drive on the freeway.
You won't see it on the main road.
You won't see it on the main
No, it's a story off the main road. The PTT's on the left as you
Yeah,
after
going to Nong Khai.
Going to Nong Khai.
โอเคนะคะ เราเข้าไปดูบ้าน Alexander Farm นะคะ เดี๋ยวจะพาชมสักหน่อยนะคะ อยากจะอวดสักหน่อย ตื่นเต้นที่จะได้มาอยู่ริมโขงนะคะ มาทำธุรกิจร้านกาแฟ แล้วก็ขายกิ่งพันธุ์อโวคาโดทำเป็นศูนย์เรียนรู้หรือว่าทำเป็นอาจจะเป็นไอศครีมสมูทตี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็นั่งเล่นริมฝั่งโขง ตื่นขึ้นมาก็ว่างๆเสาร์อาทิตย์ก็เข้าไปดูฟาร์ม ที่หมู่บ้านนะคะ โอเคนะคะ เราไปดูบ้านของอเล็กซานเดอร์โอเคนะคะ Alexander Farm จะพาเข้าไปดูบ้านติดริมโขงนะคะ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ เป็นบ้าน2ชั้นนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะกำลังก่ออิฐเสร็จแล้วค่ะ เหลือเป็นฉาบนะคะ ฉาบแล้วก็ติดตั้งวงกบนะคะ ค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งที่มองตรงไปนะคะจะเป็นอำเภอโพนพิสัยนะคะ อีกฝั่งนี้นะคะ จะติดป่าตรงนี้นะคะถ้าไม่ติดป่าตรงนี้ก็จะมองเห็นวัดไทยนะคะ แต่ตรงหน้าบ้านของเรา เวลามีบั้งไฟพญานาคก็ขึ้นอยู่นะคะประมาณอยู่10 ลูกอะค่ะ บ้านของอเล็กซานเดอร์นะคะ บ้านของ Alexander Farm ก็ได้ขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะ มองลงไปก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ที่จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับต้นอโวคาโดนะคะ มองออกไปก็จะเห็นคุ้งน้ำนะคะ ถ้ามองไปทางฝั่งขวา ก็จะไปทางบึงกาฬนะคะจะเป็นคุ้งน้ำ ถ้ามองทางซ้ายก็จะแยกไปอีกทางหนองคายนะคะสีเชียงใหม่ ตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นคุ้งน้ำค่ะมองไปนะคะ สวยมากเลยนะคะ ห่างจากถนนใหญ่นะคะ ประมาณ200 เมตรค่ะ เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จแล้วนะคะก็จะทำการ เปิดให้ FC มาเยี่ยมนะคะ ใครอยากรู้เกี่ยวกับต้นอโวคาโดนะคะ ก็จะมาถามเราตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะเป็นทำเป็นร้านกาแฟ เกี่ยวกับอโวคาโดสมูทตี้ ก็จะมีต้นอโวคาโดจำหน่ายนะคะ อาจจะมานั่งจิบกาแฟชมโขงอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ พันธุ์โชเคสนะคะ โชเคสนี่ยังไม่เป็นดอกนะคะเพราะแพะมาเก็บกิน เพิ่งใส่แมกนีเซียมซัลเฟตไปนะคะ ก็กำลังเจริญเติบโตปีหน้าก็คงจะออกดอกนะคะ คิดว่าค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะลมแรงมากเลยค่ะบ๊ายบาย กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ